สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อติด Piezo แล้วเสียงดังไม่เท่ากันนะครับ สวัสดีครับพอดีมีท่านหนึ่งเม้นในคลิป YouTube นะครับลอง Saddle นะครับเม้นว่าผมมีกีตาร์ตัวหนึ่งทำยังไงเสียงออก Piezo ไม่เท่ากันครับหรือดูเลยพบว่ามีการเจาะร่อง Saddle ทะลุจนถึงไม้หน้านะครับทำให้ Saddle วางกดอยู่บนไม้หน้าเลยครับอยากถามอาจารย์ว่าจะมีผลต่อเสียงอะไรไหมครับเพราะน้ำหนักสายไม่ได้กดลงที่ตัว bridge ขอบคุณครับโอเคนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ซีเรียสและปกติเนี่ยจะไม่ค่อยเจอกันคือตัวร่อง Saddle เวลาเขาเร้า routing นะครับร่อง Saddle เนี่ยมันทะลุลงไปถึงไม้หน้าอย่างแรกเลยนะครับอย่างแรกเลยปกติแล้วเนี่ย Piezo เนี่ยหรือว่าตัว Saddle เองอะครับเวลามันวางอยู่บนอยู่บนร่องเนาะอยู่ในร่องเนี่ยมันจะวางอยู่บนไม้ bridge ซึ่ง เวลาที่มันวางอยู่บนไม้ bridge เนี่ยความสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะอยู่บนไม้ bridge นะครับแล้วก็ถูกกระจายลงไปตามปีก bridge เนาะแล้วก็ลงไปที่ตัว bracing นะครับแล้วก็ลงไปที่ bridge plate ทีนี้ประเด็นของมันคือตอนนี้ มันดันลงไปที่ไม้หน้านะครับการเล้าทะลุปั๊บเนี่ยแล้วตัว bridge อยู่บนไม้หน้าเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีการสั่นสะเทือนที่ bridge แน่นอนนะครับแต่มันจะถูกลดทอนนะครับไปอยู่บนไม้หน้าซะเยอะไปอยู่บนเนื้อของไม้ spruce นะครับคิดว่าน่าจะเป็น spruce นะทีเนี้ยการสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็นสองตัวละก็คือการสั่นสะเทือนที่ถูกดันดันไปชน bridge ก็คือปกติเนี่ยสายเนี่ยมันจะเอียงเนาะแล้วมันก็จะมีมุมตกทะแยงไปที่ตัว bridge นะครับทางด้านหน้าของ bridge หรือทางด้านหน้าของร่อง saddle นะครับแล้วก็ทางด้านหลังก็คือแรงงัดขึ้นในร่องทีนี้ มันถูกลดทอนไปยังไม้หน้าละผมเคยพูดไว้หลายๆ ครั้งว่ามันจะคล้ายๆกับตัวท่อน้ำครับ ถ้าเกิดเรามีน้ำที่ไหลอยู่ในท่อเนี่ยท่อที่ใหญ่กว่าเนี่ยน้ำมันจะไหลไปได้ง่ายกว่านะครับท่อที่มีแรงต้านหรือว่าท่อที่เล็กกว่านะครับน้ำมันจะไหลไปได้น้อยกว่าแต่มันจะไหลเร็วซึ่งอันนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งทีนี้จากสิ่งที่ท่านนี้เม้นมานะครับประเด็นของมันคือไม้หน้าเนี่ยมันมีความนิ่มกว่าไม้ bridge นะครับดังนั้นแรงที่มันถูกซับลงไปเนี่ยมันจะซับไปที่ไม้หน้าซะส่วนใหญ่เป็นเรื่องของฟิสิกส์ตามปกตินะครับประเด็นของมันคือตัวเนี้ยเมื่อเวลาที่ saddle นะครับมันซับลงไปที่ไม้หน้าเนี่ยเรายังไม่พูดถึง Piezo เลยเนาะซับลงไปไม้หน้าปั๊บเนี่ย แทนที่เสียงมันจะเป็นแบบปกตินะครับตอนนี้แน่นอนว่าเสียงอ่ะมันถูกลดทอนเพราะว่าการสั่นสะเทือนถูกลดทอนถ้าเกิดพูดกันลึกๆก็คือตัว saddle ของมันเนี่ยจะไม่มีความมั่นคงเพียงพอถามว่ามั่นคงไหมยังมั่นคงอยู่นะแต่ว่า มันไม่ได้มั่นคงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องไปทำฐานให้มันแข็งแรงนะครับทีนี้พอใส่ Piezo ลงไปเนี่ยฐานใต้ saddle ที่มันไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะถูกซับลงไปตัว Piezo เนี่ยมันจะรองรับแรงกระแทกเนาะแรงสั่นสะเทือนมาจาก saddle ทีเนี้ยในเมื่อตัวมันถูกรองรับแรงกระแทกลงมาเนี่ยตัวมันก็ต้องสามารถที่จะยันตัว saddle ได้ทีเนี้ยใต้ฐานของตัว Piezo เนี่ยมัน นิ่มลงไปละนะครับพอมันนิ่มลงไปแล้วเนี่ยเสียงแต่ละสายเนี่ยผมมีความค่อนข้างมั่นใจว่าตัวที่ไม้หน้าเองเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องแก้ไขเนาะเพื่อให้กีตาร์เนี่ยหนึ่งคือภาคอะคูสติกของกีตาร์โดยปกติเนี่ยโอเคและมีการสั่นสะเทือนที่ดีนะครับอย่างที่สองคือถ้าเกิดการสั่นสะเทือนที่ดีมันก็จะทำให้เสียงออก Piezo ที่ดีนะครับโอเควิธีการทำเดี๋ยวมาดูรูปกันดีกว่าทีเนี้ย งานเนี้ยจะเป็นงานที่ผมถือว่าเป็นงานละเอียดอ่อนและงานค่อนข้างยากนะครับประเด็นของมันคือถ้าเกิดดูจากในรูปเนี่ยเราจะมีร่องนะครับตัวในร่องก็คือตัวนี้ทั้งหมดนะครับจะอยู่ในนี้ เนาะ ประเด็นของมันคือเราต้องทำให้ฐานใต้บิดแข็งแรงใช่ไหมวิธีของมันเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสักสามอย่างนะครับอย่างแรกคือ เปลี่ยนบิดใหม่เพื่อให้มันมีไม้ใต้ฐาน saddle ซึ่งกรณีเนี้ยเป็นกรณีที่ยากประเด็นของมันคือที่ต้องมีมีฐานใต้ saddle เนี่ยเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยจะได้เกี่ยวกับตัวบิดทั้งหมดนะครับดังนั้นแรงสั่นสะเทือนมันจะได้ไปลงด้านข้างด้วยนะครับแล้วก็ตัวของ saddle เองจะได้มั่นคง ทีนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนบิดไม่ได้มันเป็นงานค่อนข้างใหญ่เนาะวิธีแก้วิธีที่สองนะครับอาจจะต้องทำไม้ routing ตัวร่องทั้งหมดนะครับ routing แบบนี้ routing ตัวร่องทั้งหมดโดยที่ layer ของการ routing มันจะเป็นประมาณแบบนี้เดี๋ยวผมวาดอีกชีตหนึ่งให้ นะครับสมมุติว่า ภาพตัดขวางนะครับเป็นภาพตัดขวางตัวร่องมันเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็มันไปชนกับไม้หน้านะครับด้านนี้เป็นไม้หน้านะครับด้านล่างเป็นไม้หน้าประเด็นของมันคือคุณต้องทำไม้เข้ามาหนึ่งลิ่มก็คืออ่าไม้ขึ้นมาหนึ่งตัว ให้มันมาเป็นแบบนี้ แล้วมันยังต้องวางพาดอยู่บน saddle ซึ่งจริงๆงานนี้ก็ยากแต่เราไม่ต้องเปลี่ยนบิดใหม่นะครับ ในการทำไม้ลิ่มตัวเนี้ย ไปวางอยู่ข้างบนเนี่ยก็ต้องติดกาวให้มั่นคงและแข็งแรงนะครับและต้องเลาให้พอดีพอดีมากๆนะครับอันนี้ก็คืองานยากเหมือนกันแต่ก็ยังไม่เท่ากับการเปลี่ยนบิดใหม่เนาะเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะหลายบาทนะครับในการส่งซ่อม อ่าอย่างต่อไปอย่างต่อไปเราทำแค่เฉพาะตัว saddle อันนี้คือวิธีที่สามนะครับสมมุติ saddle มันเป็นร่องแบบนี้เนาะเราก็ทำไม้นะครับขนาดเท่านี้ขนาดเท่าร่องเป๊ะๆเลยยัดลงไปใหม่ ซึ่งไม้ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาไม้ที่มันลงไปครับสมมุติว่าผม routing ร่องผมมีร่องเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับมองภาพตัวร่องนะ ไม้ที่ลงไปอ่ะมันจะไปอยู่แบบนี้ ไม้มันจะไปอยู่แบบนี้เลยครับ คือแบบว่าพอดีร่อง ประเด็นของมันคือมันจะ ไม่ได้ทำให้เกิดความสั่นสะเทือนแบบ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันยากมากเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยตัวไม้ด้านล่างเนี่ยครับมันช่วยได้นิดนึงก็จริงแต่ว่าไม้ด้านล่างก็ยังไปยันตัวไม้หน้าอยู่ดีซึ่งมันช่วยทำให้แน่นขึ้นนิดนึงต้องบอกก่อนว่าไม้ตัวนี้มันไม่ได้พาดอยู่บนบนตัว bridge เนาะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่แรงมันตกลงมานะครับ มันก็จะเป็นแรงของไม้ตัวนี้อย่างเดียวที่ลงไปยันกับไม้หน้าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมก็ยังถือว่าไม่ perfect แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราสามารถทำให้มันดีกว่านั้นได้คือกาวที่ใช้นะครับต้องบอกก่อนว่ากาวเดิมนะครับกาวเดิมก็คือจะเป็นตัวตัวกาวปกติเนาะ กาวมันจะติดอยู่ด้านขอบซึ่งซึ่งช่วยจับอยู่ด้านขอบหนึ่งอย่างแล้วก็ช่วยจับอยู่ด้านใต้ฐานหนึ่งอย่างแต่ด้วยกาวที่มันมีความยืดหยุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นไทบอลหรือว่าจะเป็น hide glue ก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีความยืดหยุ่นผมพูดแบบนี้ละกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดคุณอยากให้มันมั่นคงมากที่สุดต้องใช้กาวอีพ็อกซี่นะครับ กาวอีพ็อกซี่จะถูกเอาไปใส่เหมือนเดิมเลยครับ ห้ามใช้กาวร้อนเนาะ กาวร้อนไม่ได้แข็งแรงนะครับแล้วก็ super glue กาวตาช้างก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น ทีนี้คุณใช้กาวอีพ็อกซี่นะครับไปใส่ด้านใต้ให้หมดแต่ขั้นตอนการทำเนี่ยต้องระวังคือกาวอย่าเลอะมากนะครับและ ถ้าเกิดคุณใส่เสร็จแล้วเนี่ยต้องเคลียร์กาวใต้ฐานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีล้นล้นมาแถวๆเนี้ย ก็ต้องเคลียร์ให้หมดนะครับก็ต้องใช้ตะไบสำหรับร่อง saddle หรือว่าเป็น modify เองก็ได้นะครับ วิธีทั้งหมดจะเป็นประมาณเท่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมอยากแนะนำให้คุณใส่ไม้ bridge เนี่ยใส่ไม้ใต้ฐาน bridge เนี่ยค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ไม่ได้สูงมากเนาะถ้าเพราะถ้าเกิดสูงมากเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราวาง piezo แล้วเนี่ยตัว saddle ที่ไปวางเนี่ยมันจะเอียงคือมันไม่หนาแน่นพอถ้าเกิดเราใส่บางเกินไป ไม้ตัวนั้นก็จะไม่แข็งแรงแต่ผมแนะนำว่าไม้ตัวนั้นที่ใส่เข้าไปต้องเป็น ebony เนาะซึ่งอาจจะขอช่างท่านไหนก็ได้นะครับเพราะเศษ ebony ก็จะมีเยอะอยู่แล้วเวลาเราทำ bridge นะครับ แต่ถ้าเกิดกีตาร์คุณเป็น rosewood จะใส่ rosewood ก็ได้แต่ต้องเป็น rosewood ที่แข็ง อย่างเช่นถ้าเกิดคุณใส่ไม้ rosewood ที่เป็น Indian เนี่ยมันไม่ได้แข็งพอนะครับแนะนำยังไงก็ต้องเป็น ebony นะครับทั้งหมดทั้งมวลจะมีเท่านี้ในการ ในการซ่อมแซม recheck นิดนึงนะครับอย่างแรกเปลี่ยน bridge ใหม่ซึ่งอันนี้แน่นอนว่าค่าแรงน่าจะแพงกว่าแล้วก็มีค่าไม้ด้วยเนาะแต่แน่นอนว่ามันมั่นคงที่สุดนะครับโอเคอย่างที่สอง routing ให้เป็นกรอบแล้วไปวางพาด ซึ่งไม้ตัวนั้นเนี่ยก็จะเหมือนมีปีกไปทับอยู่บน bridge อีกทีนะครับตัวนี้ก็ผมว่า perfect กว่านะครับส่วนอย่างที่สามก็คือทำแค่เฉพาะร่องนะครับ แต่ว่าแค่เฉพาะร่องเนี่ยก็แนะนำว่าต้องใส่กาวอีพ็อกซี่นะครับเพราะมันจะแข็งกว่านะครับแล้วมันก็จะไปจับด้านข้างได้ดีกว่านะครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปมากนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากส่งต่อให้กับคนที่คุณคิดว่าเขาน่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ